สวัสดีครับ ผมสมบูรณ์จากเอมินทีวี นะครับ ตัวนี้จะมารีวิวตัว eloop E สิบสาม ตัวนี้เป็นลายไม้ลายใหม่ E สิบสาม เข้ามายุคแรกๆของแบตสำรองใหม่ๆ ที่เป็นพวกยูเบาอะครับ สมัยยูเบาที่เข้ามาแพงๆอะ รุ่น Transformer ครับ รุ่นนั้น eloop ก็เอา E สิบสาม เข้ามาตีตลาด คนก็มาขายก็ ขายดีครับ ผมซื้อมาสามปีเพิ่งพังไป นะครับ แบต เหมือนกันอันนี้ก็มีสองช่องนะครับ หนึ่ง เอ นะครับ สองจุดหนึ่ง เอ แล้วก็พอร์ตที่ชาร์จนะครับ ชาร์จก็ใช้ แบตสำรอง หมื่นสามพัน เนี่ยชาร์จประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมง ก็ขึ้นกับหัวชาร์จนะครับ ถ้าหัวชาร์จแรงก็ชั่วโมงหนึ่ง สองหมื่น ชั่วโมงละ สองพัน ก็เต็มไวนะครับ เนี่ยครับมันจะบอกอยู่นะครับ in <coughs> อ่า output เนี่ย in input มา ห้า โวลต์นะครับ นะครับ input ได้ทีละ หนึ่ง เอ นะครับ แล้วก็ออกได้ สอง เอ กับ หนึ่ง เอ นะครับ สอง เอ ก็เท่ากับ สอง สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ก็คือต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบต อ่า อุ้ย ขอโทษครับ ลิเธียมโพลิเมอร์แบตเตอรี่นะครับ แบตที่มีคุณภาพ สูง แล้วก็ เสื่อมช้านะครับ การชาร์จของแบต eloop ทั่วไปจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ครั้ง ต่อหนึ่งอันเนี่ยครับ สมมติชาร์จเข้าไปเนี่ย เราชาร์จไปหนึ่งรอบเนี่ย เขาเฉลี่ยแล้วชาร์จได้ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ก็เราไม่ได้ชาร์จบ่อยอยู่แล้ว ก็ใช้แน่ประมาณสัก สองถึงสาม ปี เอาจริงๆ ถ้าคน จริงๆ คนใช้บ่อยก็ ก็ไม่ได้ชาร์จ ผมว่าไม่ได้ชาร์จทุกวันนะ ชาร์จทุกวันจริงๆ คือต้องคนที่เป็นเล่นโทรศัพท์จริงจังอ่ะ คือกลับบ้านมาปุ๊บเสียบชาร์จกลับมาปุ๊บเสียบชาร์จ ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วันเกินแล้วครับ ในเกินปีหนึ่งแน่นอน ตัวนี้เป็นลายไม้นะครับ เป็นพลาสติกเลย ก็คือเป็นทำเป็นลายไม้ สวยนะครับ ถ้าสมมติวางครับ อันนี้เป็น เอ เจ็ดพัน นะครับ เทียบ เทียบขนาดดู เอ เจ็ดพัน เทียบขนาดดูนะครับ ประมาณ ห้า นิ้วครับ วางกับมือถือ สวยนะ นะ ดูแบบมีนี่ดี มีคลาส คลาสสิก ในนี้ในกล่องแถมแค่สายชาร์จอันเดียว eloop E สิบสาม นะครับ สายชาร์จอันเดียว ซองไม่มีนะครับ ซองหาซื้อเอง ก็ วัดกันดูแล้วกัน ห้าโวลต์จริงไหม อ่า อ้าวติด E สิบสาม มันมีปุ่มกดเช็คสถานะ นะอยู่ฝั่งนี้ ปุ่มฝั่งนี้นะครับ ปุ่มจะไม่ค่อยโคลงเคงนะครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ย ไม่ค่อยโคลงเคง ก็วัดกันดู ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เสียบเหมือนเดิมมือถือ นะครับ เสียบเถอะ หนึ่งเห็นปะ แต่มาตัวเนี้ย <coughs> กำลังไฟ หนึ่ง เอ แรงกว่า จริงๆก็เท่ากันแหละ ขึ้นอยู่กับจังหวะ เห็นไหมครับ สอง เอ วิ่งเข้า ศูนย์จุดสี่ มันวัดอะไรไม่ค่อยได้วะตัวเนี้ยว่าลูกค้า ก็เห็นไหม เมื่อกี้อ่ะ สองจุดหนึ่ง เอ แรง แต่พอมาเนี่ยดูดิ เข้า หนึ่ง เอ เต็ม แปลกไหม เพราะบางทีสายมันก็ แต่ดูแล้วโอเคก็จบแล้วก็คือออก มีไฟแน่นอน ห้าโวลต์ กำลังไฟโชว์ไม่ได้กำลังไฟมันต้อง ขึ้นอยู่ซอฟต์แวร์ตัวนี้เวลามันรับ ซอฟต์แวร์มือถือครับ เวลามันจะตอบรับอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ อันนี้เป็น eloop E สิบสาม นะครับ ของแท้ครับ ตรวจสอบได้ <coughs> ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สั่งซื้อได้ครับตาม เนื้อหาด้านล่างเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าอย่าลืมตัวนี้ไปเช็ค serial number ได้นะครับ ในเว็บ eloop ตามหาตาม Google ดูครับว่าเช็คไง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ